สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
โอเคนะผมสวัสดีครับอยู่ผมเลขคือคือวันนี้ก็อยู่ใน Discord ของตัวเกม Omini X นะครับผมตัว map Omini X นะผมก็มาดู Sneak Peek เลยนะครับผม อ่า เรามาดูอันแรกกันเลย โอ้โห อันนี้เป็น Game Master remodel นะครับ แน่นอนว่าถ้ามีการ remodel อาจจะมีการ re-skill ด้วยนะฮะ ซึ่ง skill อาจจะดีขึ้นหรือว่าอาจจะไม่อาจจะไม่ได้ re-skill ด้วยก็ก็ต้องดูนะครับผม แต่นี่ก็คือเป็นโมเดลใหม่นะ มันก็ มันก็ไม่ได้แตกแตกต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะครับผม เออ นะครับเขา remodel มาให้มันเป็นทรงเหลี่ยมๆนะ ดูจากแขนนะครับผมตอนนั้น เออ นะฮะ ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันในเกมนะครับว่ามันจะ re-skill ด้วยไหมถ้า re-skill ด้วยเนี่ยผมว่าเจ๋งเลยนะครับ เพราะทุกครั้งที่มีเอเลี่ยน re-skill เนี่ย มันจะเก่งขึ้นนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ยกเว้น X X ที่เก่งขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เก่งขึ้นมาแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นอกนั้นที่มันก็ซอกับ ที่มันก็ซอไดเวอร์เฮนี่เก่งขึ้นมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ X เกณฑ์คนอะสนุกนะ แต่แต่ลงดันไม่ได้นะครับ อ่า อันนี้ต่อไปก็จะเป็น Ultimate นะผมแรดโอ้โหดูดูโมเดลโคตรเท่อะนะครับ เฮ้ยโหดูนะครับโมเดลในเกมอะไอ้หยา Ultimate แรดเพื่อนๆรอชมได้เลย โคตรน่าจะโคตรเท่เท่จัดแบบเท่สุดๆอะเฮ้ยโหเขาใช้ต้องต้องต้องหยาบเลยนะผมมันมันเท่จริงเนี่ย ดูดิ เท่และเท่แล้วใช้งานไม่ได้อย่าอย่าทำนะ มันต้องเท่แล้วก็เก่งด้วยนะครับผมเออนะครับ Ultimate อ่ะ อ่านี่ครับผมก็จะเป็นเอ่อชิ้นส่วนที่เข้าไปต่อกับเวบิกนะครับผมเหมือนเหมือนในเกมเลยนะเนี่ยที่ไปต่อกับอัลมิทิกนะครับผมแล้วก็เป็นแล้วก็หมุนกลับด้านด้วยเออมันหมุนมันหมุนลงเป็นทางแนวนอนนะจริงๆต้องแนวตั้ง อันนี้หมุนปุ๊บปุ๊บอันนี้น่าจะเสริมพลังอะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ มันแปะอย่างนี้เลยอ่ะเออแปะอย่างนี้มันก็ดูรกรุงรังไงไม่รู้ <laughs> ดูแบบ <laughs> นี่ครับผม <laughs> โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยนี่ผมก็ไม่รู้จะโดนอะไรบ้างครับตินี่เสริมพลังมันเสริมอย่างนี้เลยเหรอ มันน่าจะเป็นเก็บชิ้นส่วนมานะผมว่า เก็บชิ้นส่วนมาแล้วก็มาแปะนะครับเน็ตเน็ตเน็ตโคตรเน็ตโคตรกระโปกอะเน็ตกระโปกจริงนะครับเฮ้ยมันเพิ่มเลือดหรือเปล่าทำไมผมรู้สึกมันเหมือนอุปกรณ์เพิ่มเลือดอ๋อไม่ใช่เนาะนี่นะผมนี่อันนี้ Ultimate Ultimate เอ่อ Ultimate ไวมัสนะครับโมเดลสวยจ้าดิ้งเนี่ยเพื่อนสวยนะผมว่าทำโมเดลสวยมากเลยอันเนี้ยเออไวมัสอะ Ultimate ไวมัสขอให้มันแบบลงดัน Ultimate ได้กินเกียนอะผมว่าชอบผมว่าโกงนะครับดูเกมมาเทอร์มันเพิ่มเลือดปะเนี่ยมันเพิ่มเลือดหนึ่งพันปะทำไมผมรู้สึกว่ามันเพิ่มเลือดมาหนึ่งพันนะผมว่ามันเพิ่มเลือดหนึ่งพันเพื่อนๆและทีนี้เราก็จะสามารถ <laughs> เราสามารถทำบั๊กเลือดได้เป็นสิบล้าน <laughs> นะครับ อ่า อันนี้ก็นี่ เลือดหนึ่งพันโอ้ผมว่าผมว่าอุปกรณ์เพิ่มเลือดแน่เลยอ่ะเพื่อนๆ ไม่น่ารอดว่ะ เนี่ยดูนาโนเมตรดิ เลือดเลือดแปดสิบอะปกติเป็นเลือดของนาโนเมตรนะครับ แต่ว่าไอ้หนึ่งพันเนี่ยน่าจะมาจากไอ้ตัวนี้แหละ สรุปก็คือเลือดเป็นเพิ่มเลือดหนึ่งพันนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลย เพราะว่าเวบิกเนี่ยปกติเนี่ย โอ้โหบังมิดเลยว่ะ ปกติเวบิกเลือดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่นี่เหมือนจะเห็นเป็นสองพันกว่าๆน่าจะน่าจะเพิ่มเลือดนะ อุปกรณ์เพิ่มเลือดนะครับผม โอเค sneak peek ก็มีประมาณเท่านี้ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยครับผม นี่นะฮะ เป็น ultimate เวบิกโอ้โห ถ้าเอาร่างนี้มาผมว่าโคตรเท่เลยเนี่ย โคตรใช้ได้เลยครับผม รีทูคืออะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าร่างนี้เท่มาก โอเค คลิปนี้เป็นประมาณเท่านี้นะผมมาบอก sneak peek นะเพื่อนๆ ก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป เป็นไรแล้วก็รอชมได้เลยนะจ๊ะไปเจอ